สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ Penklang Channel โชคดีที่ไม่เจอ ไมค์ ไทสันเผยชื่อหนึ่งกำปั้นที่คิดว่าไม่มีทางชนะได้แม้อยู่ในช่วงท็อปฟอร์ม ก่อนจะไปชมคลิปกันช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนช่อง at พี วาย สอง สี่ ครบจบทุกความมัน พักยก สอง สี่ มฤตยูดำไมค์ ไทสันอดีตแชมป์โลกรุ่นเฮฟวีเวท สาม สถาบัน สร้างความฮือฮาเมื่อออกมาเปิดใจผ่านรายการ This is ห้าสิบ เกี่ยวกับคู่ชกที่เขาไม่อยากเจอ และคิดว่าต่อให้เจอกันก็ไม่มีทางที่จะเอาชนะได้อย่างแน่นอน โดยอดีตกำปั้นวัย ห้าสิบแปด ปีออกมายอมรับว่ามีเพียงนักมวยรายเดียวในประวัติศาสตร์ ที่เขาคิดว่าไม่สามารถที่จะเอาชนะได้ แม้จะอยู่ในช่วงที่ฟอร์มดีที่สุดในชีวิตก็ตาม นั่นก็คือมูฮัมหมัดอาลีตำนานมวยโลก มูฮัมหมัดอาลีไม่มีชายคนไหนเหมือนเขาเลย เขาเหนือกว่าเราทุกอย่าง ทุกอย่างที่เรามี เขาเป็นสัตว์ร้าย เขาดูเหมือนนายแบบมากกว่านักมวย เขาเหมือนทีเร็กซ์ที่มีใบหน้าสวยงาม แต่สุดชั่วร้าย เขาจะพาคุณลงไปในน้ำลึก และทำให้คุณจมน้ำตาย เขาพิเศษมาก ดีที่สุด ผมเอาชนะผู้ชายคนนั้นไม่ได้ ไม่มีทาง ไม่มีทางเลย มฤตยูดำเปิดใจผ่านรายการ สำหรับไมค์ ไทสันเริ่มต้นเส้นทางอาชีพกำปั้นเมื่อปี หนึ่งเก้าแปดห้า ก่อนสร้างปรากฏการณ์เอาชนะน็อกรวด สิบเก้า ไฟต์พร้อมทั้งกลายเป็นแชมป์โลกรุ่นยักษ์ที่อายุน้อยที่สุดตลอดกาลและยังไม่มีใครสามารถทำลายลงได้จนถึงทุกวันนี้ ขณะที่มูฮัมหมัดอาลีหรือชื่อเดิมแคสเซียมเคลย์ได้รับการยอมรับจากทั่วโลกว่าเป็นนักมวยที่ดีที่สุดด้วยลีลาการชกสุดพริ้วไหว แถมยังมีหมัดที่หนักหน่วงคว้าแชมป์โลกรุ่นเฮฟวีเวท สาม สมัย และทำสถิติชนะ ห้าสิบหก ครั้ง แพ้ ห้า ครั้ง ก่อนจากโลกนี้ไปเมื่อปี สองพันสิบหก หลังต่อสู้กับโรคพาร์กินสันมาเป็นเวลานานกว่า สามสิบสอง ปี